วันนี้ก็จะเดินสายขอบคุณ
เออ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปมูมา
ตอนนี้เราก็มาจุดประทัด หนึ่งพัน ดอก
อุ้ยต้องดูเลขหรือเปล่า โอ้โหเลขสวยจ้า จอยวันนี้เราไม่เข้าออฟฟิศเหรอคะ
ไม่ค่ะ โดดงานมา มากันเยอะใช่นะ แหม
เออ
งานการไม่ทำกันเลยนะ โดดกันมาเยอะใช่นะ
เราได้รับเกียรตินะคะ มีนี่สารถีค่ะ คุณมันตพลวงศ์พุทธ โอ้โห ยกมือไหว้ แหมวันนี้ครบองค์ประชุมนะคะ สามคนจอยเจนเต้ ประเด็นก็คือว่า
ไม่เชื่อ ก็ต้องเชื่อใช่
อย่าลบหลู่
เรื่องนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
เราเนี่ยนะ ไม่เคยเป็นสายมูเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้โควิดมันมา เราก็เลยรู้สึกว่าเราไถนาด้วยแรงกำลังเราอย่างเดียวไม่ได้แล้ว เราก็เลยคุยกันว่า เอ๊ะ หรือเราจะต้องมีเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใช่เป็น
เข้ามาช่วยเหลือแล้ว
กำลังใจเนอะ วันนี้ก็จะ
เออ เดินสาย
เดินสายขอบคุณ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปมูมา ขอบคุณเสร็จว่าจะขอต่อเลย
ขอต่อเลย วันนี้หลักๆเรามี
เร็วจริงๆ วัดไร่ขิง
อ่าฮะ
วัดพระแก้ว ศาลหลักเมือง พระพิฆเนศที่ห้วยขวาง
ใช่
เราจะไปทั้งหมดสี่ที่
สี่ที่ วันนี้สี่ที่
เช้าจรดค่ำไปค่ะ
ถึงแล้วครับ วัดไร่ขิง
นี่อ๋อ
ก่อนเลยนะ
นี่ไงราคาประทัด กล่องเล็กกล่องละสิบบาท ร้อยนัดสี่สิบ หูมีไปถึงหมื่นนัดคุณจอย ของเราก็คือเบเบนะ อยู่ในเลนส์ที่มันแบบเบเบพันนัดเนี่ย ที่ที่เรามาวัดไร่ขิงอ่ะ มีพี่คนนึง ที่เราแบบว่าอ่ะนับถือเขาแล้วเหมือนเขาเขาก็แบบเหมือนดูดวงเราสามคนเนาะ
ถือ สามคน เราบอกว่าเราสามคนเป็น partner กัน เขาก็บอกว่าจริงๆดวงเราสามคนอ่ะ มันยังไม่ได้แบบสมพงษ์กันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ในการที่จะสร้างบริษัทขึ้นมา
เออ เออ
เขาก็เลยรู้สึกว่า เขาเขาก็บอกเราว่า
เหมือนเหมือน เหมือนว่า เออเรามีอะไรที่ต้องมาที่นี่อ่ะ สามคนอ่ะ
ใช่
สักอย่างหนึ่งอ่ะ แล้ว แล้วต้องมาแก้ก่อนอ่ะ เพื่อแก้ว่า โอเค เรา เราจะเริ่มต้นขอให้หลวงพ่อวัดไร่ขิงอ่ะ
เริ่ม
ช่วยเปิดทาง
ทุกอย่างก็จะราบ
เออ รับลื่นขึ้น
ราบรื่นขึ้น ถ้างั้นวันนี้ก็คือเราก็เลยมาสองเรื่องก็คือ เราต้อง
มากราบอีกรอบนึงแล้วกันเนอะ
มากราบขอบคุณ
มันเออ เหมือนมานมัสการแหละ
ใช่ไหม
สิ่งหลวงพ่อวัดไร่ขิง แล้วก็มาขอบคุณเรื่องที่เราขอพรไปครั้งที่แล้วให้ได้ทำรายการแฟนดอม
อ่า คุณ อืม อือฮึ โอเค
ครับหลังจากที่เราก็มากราบนมัสการหลวงพ่อวัดไร่ขิงแล้ว ตอนนี้เราก็มาแก้ชงด้วยการจุดประทัดที่อยู่ในมือคุณเจินนะครับ หนึ่งพัน ดอกนะครับ
อุ้ยต้องดูเลขหรือเปล่า เฮ้ย เรารอตรงนี้ป่ะ เรารอตรงนี้ป่ะ
เป็นตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
โอเค พี่พี่ เฮ้ย
นี่หนึ่งพันแล้วเหรอ เร็วมากเลย
เสร็จแล้วเรียบร้อย ขอบคุณมาก เย้
ไม่จบใช่ไหม
ยังไม่จบ ยังไม่จบ ก่อนจะไป ไหว้ไปกราบพระแก้วมรกตนะ ก็ขอแวะซื้อพวงมาลัยสวยๆ ที่ปากคลองก่อน สวยไหม น่ารักเนาะ
ดอกไม้เหรอ
เราอะ ส่งมาแบบเนี้ย ชอบส่งทำไมชอบส่งอะไรมาแบบนี้ นี่นี่นี่ไงนี่ไงเห็นไหมสวยมากเลย <laughs> เอาแบบนี้อะค่ะ แล้วก็ ดอกกุหลาบเนี่ยจะต้องข้ามไปฝั่งนู้น เหตุผลที่ต้องมาซื้อที่ปากคลองนะ คือได้เห็นไหม ได้พวงใหญ่สวยมาก แล้วก็ในราคาที่มันถูกต้อง โอเค ขอบคุณค่ะ ได้พวงมาลัยแล้วหนึ่ง มีคนเคยบอกมาว่าพระพิฆเนศอ่ะท่านชอบกุหลาบสีชมพู ออกใช่ไหม สวยเนาะ เออสวยๆเอาเป็นแจกันละกันสาม
ดอกบัวขึ้นไปไหว้พระด้านบน
คนที่มาที่ศาลหลักเมืองนะคะ ชุดไหว้แบบนี้ก็คือเป็นชุดมาตรฐาน สามารถเข้ามาซื้อเครื่องสักการะที่ด้านในได้เลย แล้วก็เขามีเขามีขั้นตอนการไหว้ อันนี้คือเป็นทริคป้าต้องผูกแบบสูงๆยอดเสาอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับ
ระดับเราอะต้องผูกตรงนี้
ระดับ
ขอความมั่นคง นี
น่ี่
ฮึกเหิมฮึกเหิม
ก่อนที่เราจะไปเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ ก็คือเราต้องเข้ามากราบมาสักการะค่ะ องค์เทพเทพารักษ์ที่ปกป้องคุ้มครองดูแลเมืองกรุงเทพของเรานะคะ ทั้งห้าองค์นี้เพื่อขอพรให้ท่านดูแลเราด้วย แล้วถ้าเราสิ่งทำสิ่งใดที่แบบล่วงเกินไปทำอะไรที่มันไม่ดีก็ให้ท่านขอขอขมาท่านนะคะ แล้วก็ให้ท่านคุ้มครองให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย ไปแล้วขอพรเสร็จแล้วก็ไปเติมน้ำมันตะเกียงกันค่ะ เขาบอกว่าให้เติมไปที่ปางที่พระประจำวันเกิดของเราครึ่งหนึ่ง แล้วก็อีกครึ่งขวดให้มาเติมตรงที่อ่างที่เป็นการสะเดาะเคราะห์ เราก็คือเติมผิดมาทั้งชีวิต เพราะปกติแล้วเราอะเติมทุกวัน ของสองคนนี้เขาก็จะวันพุธค่ะ ของดิฉันก็คือวันอาทิตย์นะคะ และนี่คือที่มาของชื่อออฟฟิศค่ะ Wednesday and Sunday <laughs> เฉียบ ครีเอทีฟกว่านี้ไม่มีอีกแล้วชื่อออฟฟิศอะ ขอให้มีแต่ความโชติช่วง ชัชวาล สดใสเจริญรุ่งเรืองไม่มีที่สิ้นสุด ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะ เรียบร้อยเป็นอันเสร็จสิ้น สำหรับที่ศาลหลักเมืองค่ะ ต่อไป
ยัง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 ก่อนก่อนจะออกไปนู่นไปเอาน้ำมนต์ก่อน
คนสายมูคนจริงอะคือคนนี้ ยังต่อคุณเกตอ่ะไป
มาแล้วก่อนจะกลับอ่ะเดินไปที่ซุ้มตรงนู้นข้างเลยเขาจะมีแบบเป็นแบบน้ำมนต์ เราเอาไปแล้วก็คือแบบไปใช่ป่ะคืนนี้ก็ตอนก่อนอาบน้ำมันก็ราดลงหัวแล้วก็อธิษฐานแบบขอให้เอาสิ่งไม่ดีจากร่างกายไป
อืมอาบน้ำมนต์
เย้ไปเป็นน้ำมนต์แบบศาลหลักเมือง
อ๋อเขามีใส่ขวดบรรจุขวดไว้ให้เลย
ใช่ครับ
โอ้โห สะดวกมาก นี่ไง นี่ไง
ให้คนละหนึ่ง
อ๋อ น้ำพุทธมนต์ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครค่ะ นี่ ไปคนละหนึ่งขวดกลับไปอาบคืนนี้
น้ำมนต์เหรอ
ใช่
น้ำมนต์
น่ารักเชียว
ก่อนกลับก็คือมาเอาน้ำมนต์นี้ค่ะ ไปอาบน้ำ ตอนกลางคืนเป็นแบบน้ำแรกเนาะ
อันอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเราทำ หมายถึงว่าอธิษฐานก่อนแบบให้แบบเอาแบบสิ่งไม่ดีในร่างกายออกไปด้วยนะครับอะไรอย่างเงี้ยไป
เออ อ่า
ก็จะหมายถึงมึงอะเด็
กันนะ
กูขออะ
เรื่องนี้ยังไงดี
ให้กูขอจะให้กูขอเปล่ากูก็เป็นห่วงมึงไม่ใช่อะไรหรอก
งั้นเอาวางเถอะเอาวางเลยเอาวาง ไม่ต้องเอาไปละ ศาลหลักเมืองเราจะข้ามไปไหนต่อปะ
เสร็จแล้วจากศาลหลักเมืองเราก็จะเดินข้ามไปวัดพระแก้วค่ะ
โอเคแต่อาจจะ
ไป ถ่ายรูปหน่อย
คุณเหมือนนักท่องเที่ยวจีนที่เพิ่งมาเที่ยวไทยครั้งแรกเลย
เป็นนักท่องเที่ยวจีนป่ะ นะ ต้องได้แล้วน่ะ
ได้เหงื่อแล้วล่ะตอนเนี้ย
ได้
แปะแปะแปะหน้าร้อนแหละ
พระอาทิตย์ทำงานหนักมากเลยค่ะ หนูอยากให้พี่พักผ่อน
ไปข้ามเร็วมันไฟแดง
อยากให้พี่ไปพักก่อน คือที่วัดพระแก้วอ่ะ จริงๆเราก็ไม่ได้ เราก็ไม่ได้บนแบบ ถ้าเกิดว่าได้แล้วจะจะมาเอาอะไรมาให้นะ
เออเออเออ
เราเป็นแบบว่ามาสักการะขอพร
ขอพร
เป็นขวัญและกำลังใจเหมือนเดิมอะเนาะขอให้ตอนนั้นที่ขออะก็คือ
ใช่ ขอว่าขอให้ทำได้ทำรายการแฟนดอม
เออใช่
ขอเรื่องเดียวแล้วพอแบบได้ทำแล้วเราก็รู้สึกแบบขอบคุณกลับมากลับมา
ใช่เออมาขอบคุณ
กลับมาขอบคุณใช่
พี่เต้อะ
เหมือนกันครับ ก็ขอให้พี่ขอจริงๆขอเรื่องงานแหละ ขอให้แบบเอ่องานที่เข้ามาแล้วเราทำแล้วประสบความสำเร็จ
เออ
เนี่ยครับ
นั่นแหละ นะ เราเราวันนี้เรามากับชาวต่างชาติหันไปดูชาวต่างชาติชาวต่างชาติ Hi, where you come from?
I'm from from Japan.
อ๋อ こんにちは
อืม
こんにちは
กางเกงคุณสวยจังเลยค่ะผิวจริงเลยเนาะผิวลมดีอะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ผิวลม ผิวลมแล้วมันไปส่องแดดหน่อยหน่อยกี่ถุงเลยนะ
บางมาก
แต่ว่าดูสบายนะดูสบายกว่าดูสบายกว่า
เออแต่ดูเย็นกว่าเมื่อกี้ที่มานะ
เออดูสบายกว่าเกงยีนคุณเมื่อกี้นะ
เออก็คือนี่ใครจะมาวัดพระแก้วนะคะการแต่งตัวก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากก็ถ้าเป็นผู้ชายก็คือเสื้อกางเกงขายาวห้ามขาดผู้หญิงก็เหมือนกันกางเกงได้ห้ามขาด
ผมรู้สึกโล่งเลย ใช่ครับ ใช่
อืม
แล้วก็ต้องเป็นแบบคลุมเข่ากระโปรงคลุมเข่า ให้ห้ามเสื้อแขนกุดอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบ ลืมจริงๆอะไรยังไงจริงๆเขาก็จะมีบริการให้นะคะสวยเนาะ เข้ามากี่ครั้งมันก็แบบ ปลื้มปริ่มในสถาปัตยกรรมมันเป็นเรื่องวัฒนธรรมมันเป็นเรื่องแบบ
นี่
สิ่งที่มันเป็นเอกลักษณ์คนไทยอ่ะ
คุณรู้เปล่าเจดีย์องค์เนี้ย จำลองมาจากวัดอะไรที่อยุธยา
ไอ้พยาผมกลับปีละสองครั้งเองนะคุณมาได้
วัดพระศรีสรรเพชญไง
อ๋อ วัดพระศรีสันเพชรอยู่ตรงไหนวะ
เออ
เกตคุณเป็นคนมีความรู้เนาะ
ข้างวัดมงคลบพิตรไง
คุณเป็นคนมีความรู้นะคุณเกต
เออ หน้าตาอิ่มบุญกันทุกคนเลยนะ
เสร็จแล้ว หลังจากนี้ก็เดี๋ยวเราเหลือที่สุดท้ายก็คือที่พระพิฆเนศตรงห้วยขวางคืนนี้ก็รอมืดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปกัน ตอนนี้ก็คือ อยู่ห้วยขวางแล้วค่ะกำลังจะไปไหว้พระพิฆเนศตรงสี่แยกห้วยขวาง ถึงแล้ว อันดับแรกคือจุดธูปเทียน แล้วก็อธิษฐาน ขอพรก็แล้วแต่แล้วก็นำของที่เรามาบูชาวางไว้ถวายไว้เสร็จปุ๊บนี่เขาต่อคิวกันก็คือว่า ต่อคิวไปกระซิบบอกข้างหูของพี่หนูซึ่งเป็นบริวารของพระพิฆเนศไปบอกพระพิฆเนศว่า เราขออะไรให้พี่หนูช่วยบอกให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้นอกจากจะบอกว่าเอาของมาให้แล้วมีจะขอเรื่องอื่นด้วยป่ะ
วันนี้ไม่ขออะไรเพิ่มแล้ว <laughs> พักก่อนก็คือวันนี้มาขอบคุณอย่างเดียวเออไม่ได้ขออะไรเพิ่ม
อืม
คือที่เห็นในคลิปอ่ะยังไม่หมดนะครับ ของเขาที่เขาไปขอมาส่วนตัว มี list อีกเป็นแบบโอ้โห
เชียงใหม่ต้องมาแล้วเชียงใหม่
เชียงใหม่ก็สองที่หัวหินอีก
หัวหินที่หนึ่ง
อะไรอีก
หมดแล้วหมดแล้วพอรวมแล้ว
โอ้ยไม่รู้จะตามแก้กันยังไงไหว คนที่มีแฟนอยู่แล้วอ่ะ ขอพรนานกว่ากูอีก
เบาหน่อยเบาหน่อย
ขออะไรเนิ่นนานอ่ะ
อ่าผู้หญิงให้แขวนที่ตัวยักษ์
ผู้หญิงให้แขวนพวงมาลัยที่ตัวยักษ์ผู้ชาย
แล้วก็ผู้ชายลิง
แขวนที่ตัวลิงอ๋อเหรอคะ
ครับ
อาจารย์บอกมา
อ๋อ
ผู้หญิงแขวนที่ยักษ์ผู้ชายแขวนที่ลิงเมื่อกี้มีพี่เจ้าหน้าที่เขาแอบมากระซิบบอกเราว่าทุกวันพุธเวลาสามทุ่มจะมีพิธีบูชาพระราหูมีอาจารย์แบบเป็นพราหมณ์นะที่เขาจะมานำพิธีให้ทุกวันพุธ วันนี้ก็พอดีเลยแล้วนี่ก็สองทุ่มครึ่งแล้วเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรารอ ไหว้ทำพิธีร่วมกับเขาไปเลยเนาะถ้าเป็นวันพุธก็คือพระราหูแต่ถ้าเป็นพระตรีมูรติเป็นวันพฤหัสเออ
ตามที่หมอดูเขาบอกกันไว้ว่าสิ้นเดือนนี้มีนาราหูจะย้ายควรจะมาไหว้กันนะครับ
อ๋อควรจะมาไหว้กันเพื่อต้อนต้อนรับอย่างเงี้ยเหรอการย้ายของพระราหูอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มีผล เหมือนเหมือนแบบว่ามันจะมีผลกระทบต่อทุกๆราศี
เข้าหมอแล้วนะมึงอ่ะ
ครับ
เอ้ยแต่ว่าฉันอ่านมาว่าราศี
ฟัง
เธออ่านมาด้วยเหรอราศีเธอคือราศีอะไร
ฉัน ราศีมีนจากการงานดีในรอบสิบสองปีอะไรวะเออนั่นแหละสิบสองปี
ราศีมีน โอ้โหในรอบสิบสองปีเลยนะ
มันจะเริ่มที่เดือนเมษาก็คือหลังจากราหูย้าย
ก็คือหลังจากราหูย้ายโอ้ วินี่เราโชคดีเนาะประจวบเหมาะทุกอย่างเลยได้มาไหว้ด้วยปีนี้มันจะเป็นสิ่งที่ดีๆของเราแล้วล่ะ
ใช่เพราะว่า
พูดอะไรมันก็ขนลุกตลอด
ธัมมังวาจังปัสสิทธิเมสังฆัง วาจัง
ก็คือรู้สึกว่าเออได้ทำในสิ่งที่ตั้งใจ เอาไว้แล้วก็สบายใจเพราะว่าเหมือนเหมือนเราแบบเหมือนเรารับปากกับผู้ใหญ่ไว้แล้วเราได้ทำตามที่เรารับปากเอาไว้แล้วมันก็สบายใจก็แชร์กันได้นะสำหรับคนที่
อืม เออ
เคยไปมู เคยไปบนที่ไหนแล้วมัน
ที่ไหน
work อะไรอย่างเงี้ยก็มาแชร์กันได้หรือว่าที่ที่เรามาบางคนอาจจะเคยมาไหว้ขอพรแล้วมันแบบประสบความสำเร็จเหมือนกัน
เออ
ก็แบบอยากอยากเล่าสู่กันฟังเหมือนกัน
เม้นต์มาเยอะๆนะฮะ
สิ่งที่เราอยากได้ก็คืออยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเราต้องไปมูที่ไหน
เริ่ม
อยากมีแฟนที่ดีต้องไปมูที่ไหนโอเค
เริ่ม
เออ
สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วเนาะเหนื่อยแล้วต้องกลับบ้านแล้วโอ้โหบ๊ายบาย
อย่าเพิ่งไป
อะไร
คุณถืออะไรอยู่ คุณจะไม่ให้คุณผู้ชมเขาดูหน่อยเหรอ
อุ้ย
ต้องตื่นเต้นเลย
อุ้ย
อุอุดมทรัพย์ โอ้โหเลขสวยจ้า
อ้าว เอาต้องให้คนอื่นดูเหรอ
ทำไมอ่ะ
เราไม่ต้องแบบมาเก็บเองแล้วเราก็เป็นตัวเลขของเราแล้วเพื่อแบบว่าถ้าเราไปซื้อแล้วอย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่
ไม่ไม่เลยอ่ะ
อ้าว
แบบแบบเลขเด็ดแบบของเราอย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยคือ
เออ
ไม่ทันละ
แบบไม่ถึงว่าทุกคนก็ซื้อเลขนี้เหมือนกันอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วเดี๋ยวไม่ขังเหรอ
เออ อะไรของคุณวะเนี่ยโอ้
อ้าว
อะไร
อะไรวะ
กูเข้าใจผิดหรือว่ากูยังไงตอนเนี้ย
ไม่ผมอยากรู้
อ่ะขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เฮงเฮงกันทุกคนค่ะ